สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่ชื่อคุ้นหูคนไทยมากๆ นั่นก็คือ TIDLOR หรือเงินติดล้อนั่นเองครับ เราจะมาดูกันว่าในมุมมองของบทวิเคราะห์ เขาประเมินหุ้นตัวนี้ไว้ว่ายังไงบ้าง เปิดมาด้วยสโลแกนที่ต้องบอกว่าคมมากๆครับ ไฟแนนซ์ของคนทำมาหากินจริง โอ้โห นี่คือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนของ TIDLOR เลยนะ คือเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทการเงิน แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด เป็นแหล่งเงินทุนให้กับคนที่สู้ชีวิตจริง ๆ ครับ คนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเราในระดับรากหญ้าเลย และจากสโลแกนนั้นก็มาสู่บทสรุปของนักวิเคราะห์ที่มอง TIDLOR ว่าเป็นเหมือนกับเครื่องจักรปล่อยสินเชื่อคุณภาพเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะ ยังมีธุรกิจประกันภัยที่กำลังโตแบบก้าวกระโดดพ่วงมาด้วย และอะไรล่ะที่ทำให้เขามองแบบนั้น เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ เอาละครับ ก่อนจะไปดูรายละเอียด เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ กันก่อนดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย TIDLOR เขายืนอยู่ตรงจุดไหน ในสนามการเงินของประเทศไทย จุดแข็งแล้วก็จุดยืนที่ชัดเจนมาก ๆ ของ TIDLOR เลยก็คือ การเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า underserved ครับ พูดง่าย ๆ ก็คือการให้บริการกลุ่มคนที่ธนาคารใหญ่ ๆ อาจจะมองข้ามไป หรือเข้าถึงได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ SME เล็ก ๆพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด หรือพี่ ๆ ช่างฝีมือต่าง ๆ เนี่ยแหละครับ คือกลุ่มลูกค้าหลักของเขาเลย เป็นเส้นเลือดฝอยที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยจริง ๆ โอเค พอเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าหลักของเขาคือใคร คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ และ TIDLOR มีวิธีสร้างรายได้จากตรงนี้ยังไง เราไปดูโมเดลธุรกิจของเขากันเลยครับ หัวใจหลักในการทำเงินของ TIDLOR เนี่ยมาจาก สอง ธุรกิจที่ทำงานเกื้อหนุนกันได้แบบลงตัวสุดๆเลยครับ เหมือนมีเครื่องยนต์ สอง ตัวช่วยกันขับเคลื่อน ตัวแรกก็คือธุรกิจดั้งเดิมที่สร้างชื่อมาเลย ก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ และอีกตัวที่กำลังมาแรงแซงโค้งก็คือธุรกิจนายหน้าประกันภัยครับ ซึ่งฐานลูกค้าสินเชื่อนี่แหละที่ช่วยต่อยอดให้ขายประกันได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ธุรกิจแรกที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของบริษัทเลยนะ ก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนี่แหละครับ ครอบคลุมแทบทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะ ไปจนถึงรถบรรทุกคันใหญ่ ๆ เลย โดยจุดเด่นของเขาก็คือพยายามทำอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับที่แข่งขันกับเจ้าอื่น ๆ ในตลาดได้ครับ ส่วนธุรกิจที่ สอง ตัวเนี้แหละครับที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลย ก็คือการเป็นนายหน้าขายประกัน มีทั้งประกันรถยนต์และก็ประกันชีวิต แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่ามันว้าวมาก แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจลูกค้าจริง ๆ ก็คือการที่ยอมให้ผ่อนค่าเบี้ยประกันได้ครับ โอ้โห อันนี้มันช่วยลดภาระให้คนหาเช้ากินค่ำได้เยอะมากจริง ๆ ในตลาดสินเชื่อที่มีการแข่งขันดุเดือดมากๆ เนี่ย อะไรคือความได้เปรียบที่ทำให้ TIDLOR ยังคงโดดเด่นอยู่ได้ นักวิเคราะห์เขาชี้ไปที่จุดแข็งเหล่านี้เลยครับ สรุปมาให้เห็น ห้า ข้อหลักๆ เลยครับ ก็มีตั้งแต่แบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก การคุมหนี้เสียหรือ NPL ได้ในระดับที่ต่ำ มีพันธมิตรที่ดี แต่จุดที่นักวิเคราะห์เขาขีดเส้นใต้ สอง เส้นเลยนะ ก็คือข้อ สอง ครับที่เรียกว่าโมเดลแบบ Hybrid ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ได้อย่างลงตัวสุดๆ นี่คือส่วนแรกของโมเดล Hybrid ครับ คือโลกเก่าที่ยังไงก็ยังสำคัญ นั่นคือเครือข่ายสาขาที่มีมากกว่า พัน แห่งทั่วประเทศครับ มันทำให้ลูกค้าเดินเข้าไปหาได้ พูดคุยปรึกษาได้แบบเห็นหน้ากันจริง ๆ ซึ่งตรงนี้มันสร้างความไว้วางใจที่เทคโนโลยีอย่างเดียวอาจจะให้ไม่ได้ครับ และนี่คืออีกครึ่งหนึ่งที่เข้ามาเสริมทัพครับ เป็นโลกใหม่ที่ขาดไม่ได้เลย เบื้องหลังสาขาทั้งหมดเนี่ยขับเคลื่อนด้วยระบบดิจิทัลที่เร็วมากๆครับ ตั้งแต่การประเมินสินเชื่อ การบริหารพอร์ต ไปจนถึงการตามหนี้ ทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้การอนุมัติมันเร็วทันใจลูกค้า แล้วก็ยังช่วยให้บริษัทบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้นด้วย เอาละครับ หลังจากเข้าใจภาพรวมธุรกิจจุดแข็งต่างๆ กันไปแล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนหมวกมาสวมบทบาทของนักลงทุนกันบ้าง ว่าบทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขาวางแผนการเทรดไว้ว่ายังไง ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่านี่คือข้อมูลณวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะครับ แผนที่ให้มานี่ชัดเจนมากครับ เริ่มจากให้รอเข้าซื้อในโซนราคา ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาท พอราคาขึ้นไปถึงเป้าแรกที่ ยี่สิบสาม บาท ก็แบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลุ้นถือที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปขายที่เป้าถัดไปคือ ยี่สิบสี่ บาท แต่หัวใจของการเทรดเลยนะ คือวินัยครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผน ราคาเกิดร่วงลงมาถึง สิบแปด บาทเมื่อไหร่ ต้องตัดขาดทุนทันที แล้วถ้าถ้ามันหลุดจุด stop loss ที่ สิบแปด บาทไปจริงๆล่ะ จะทำยังไงต่อ ในบทวิเคราะห์ก็มีแผนสำรองมาให้ด้วยครับ เขาแนะนำว่ายังไม่ต้องรีบร้อนให้ใจเย็นๆ แล้วไปรอพิจารณาเข้าซื้อใหม่อีกที ที่โซนราคา สิบห้าถึงสิบหก บาท ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญถัดไปครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาในทุกมิติ เรามาดูกันว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยนักวิเคราะห์เขานิยามการลงทุนในหุ้น TIDLOR ว่าเป็นหุ้นสไตล์ไหนกันแน่ คำนิยามที่เขาให้ไว้ก็คือ defensive domestic growth ครับ แปลเป็นภาษาบ้านเราง่ายๆเลยนะ มันคือหุ้นเติบโตที่อิงกับเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลัก และมีลักษณะเป็นเชิงรับ คืออาจจะไม่ได้โตแบบหวือหวาพุ่งแรงเป็นจรวด แต่จะค่อยๆ โตไปเรื่อยๆ แบบมั่นคง เหมือนเต่าที่เดินช้าแต่ชัวร์นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะมากๆกับนักลงทุนที่อยากจะถือยาวๆไว้ในพอร์ต และสุดท้ายนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยคำถามสำคัญให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางโลกการลงทุนที่ผันผวนและเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ เนี่ย หุ้นสไตล์เต่าที่มีลักษณะเติบโตไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่มั่นคงแบบนี้ จะยังเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับกลยุทธ์การลงทุนระยะยาวของแต่ละคนอยู่หรือเปล่า